คำเตือนหากแมวไม่สบายหรือว่ามีความผิดปกติใดๆอย่ามัวแต่รอคำตอบจากรายการนี้ให้รีบนำแมวของท่านพาส่งโรงพยาบาลด่วนทันทีช่วงพี่เส้าตอบเม้นเอ่มวันนี้พี่ขี้เกียจอ่านคำถามน่ะพี่ขอใช้ Google อ่านคำถามให้แทนละกันนะโอเค Google อ่านคำถามให้ฟังหน่อยสิวันนี้มีคำถามอะไรบ้าง
ได้เลยคำถามแรก ทำยังไงดีคะแมวที่บ้านฟันคมมากเลยค่ะมันชอบมาลับฟันที่แขนอ่ะค่ะได้เลือดทุกวันเลย
น้องยังเด็กอยู่หรือเปล่าแมวเด็กจะค่อนข้างฟันคมและจะคันฟันต้องคอยหาอะไรมากัดลองหาซื้อของเล่นยางกัดหรือลูกบอลยางกัดมาให้น้องแท้เล่นดูนะอาจจะพอแบ่งเบาได้
พี่เส้าคะถ้าแมวเราไม่กินน้ำจะทำยังไงดีคะ หนูให้มันกินแล้วมันเดินโหนี่หนูไปเลยค่ะ ปนรักพี่เส้า
เรื่องเนี้ยตากล้องเข้าใจดีเพราะพี่ก็เป็นแมวไม่ค่อยกินน้ำจนเป็นโรคไตตากล้องก็เลยต้องคอยป้อนน้ำพี่ด้วยไซลิงวันละสิบมิลลิลิตรทุกสองชั่วโมงอ่ะ
พี่เส้าเป็นพันธุ์ไทยผสมเปอร์เซียใช่ไหมคะ
ใช่แล้วหล่อใช่ไหมล่ะ
พี่เส้าคิดยังไงกับการใช้ตะกร้า หรือใช้ที่ครอบพัดลมครอบน้องแมว แล้วใช้ไดร์เป่าขนตอนอาบน้ำเสร็จคะ
อืมพี่คิดว่าเป็นการบังคับจิตใจแมวเกินไปนะหากแมวไม่ชอบจริงๆก็อาจจะช็อกได้เดี๋ยวนี้เขามีสเปรย์อาบน้ำแบบแห้งแล้วนะรู้ยังมาซื้อได้ที่เพจเค้าเรียกผมว่าแมวได้เลย
แมวฟังภาษาคนเข้าใจไหมครับ
ก็พอเข้าใจบ้างนะส่วนใหญ่ฟังจากน้ำเสียงเอาเนี่ยว่ากันว่าจริงๆแมวเนี่ยฟังที่คนพูดออกแต่แค่ไม่อยากหันไม่อยากสนใจและไม่คิดจะทำตามเท่านั้นเอง
แมวหมู่บ้านหนูต้าสีฟ้าเกือบทุกตัวเลย โตกันหมดแล้ว ปอลอรักทุกคนในบ้านนี้
แมวมีทั้งตาสีฟ้าตาสีเหลืองตาสีส้มสีเขียวก็ยังมีนะแต่ไม่ว่าสีไหนๆก็น่ารักทั้งนั้นแหละใช่เปล่า
ทำไมแมวที่บ้านจึงมีพฤติกรรมที่กินอาหารเปียกเสร็จแล้วชอบกลบชาม เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักเด็กๆบ้านนี้
น่าจะเพราะอร่อยมากถึงอิ่มแล้วแต่ก็ยังไม่อยากให้ใครมาแย่งกินเลยพยายามกลบกลิ่นอาหารไม่ให้ตัวอื่นหาเจอน่ะ
พี่เส้าค่ะแมวหนูเป็นตัวผู้แต่มันชอบหายไปตอนกลางคืนทำไมมันถึงหายไปคะปอลอรักแมวทุกตัวในบ้านคะ
ก็มาเที่ยวสังสรรค์ลันลาตามภาษาแมวบ้างนะสิเลี้ยงแบบเปิดต้องทำใจบางทีเขาอาจจะออกไปเจออันตรายอะไรมีเจ้าถิ่นมาทำร้ายได้ก็พยายามตามตามเขาหน่อยละกันนะหรือไม่ก็พาเขาไปทำหมันซะ
แมวฉีดน้ำหอมได้ไหมคะปอลอรักช่องนี้มากตอบหน่อยนะขอให้ล้านซับไวๆนะคะ
ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะสารเคมีบางอย่างไม่อันตรายกับคนก็จริงแต่ว่ามีผลเสียต่อระบบทางเดินหายใจของแมวได้เลยนะอย่าหาทำ
แมวทุกตัวทำหมันหมดยัง
ทุกตัวไหนถ้าทุกตัวในบ้านทำหมดแล้วจ้า
ทำไมแมวหนูชอบมาคลอเคลียขาหนูก่อนไปโรงเรียนอะคะ ก่อนออกจากบ้านต้องจับเหนียงตลอดเลยค่ะ
เขาจะบอกว่าคิดถึงนะรีบกลับมาเร็วๆล่ะเจ้าท่ายังไงล่ะน่ารักอบอุ่นซะไม่มี
แมวหนูขี้แล้วไม่กลบกลิ่นเหม็นทั้งบ้าน
การที่แมวไม่กบอือตัวเองเพราะเขาคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นใหญ่ในบ้านเป็นจ่าฝูงถ้าเลี้ยงหลายตัวแล้วมีตัวหนึ่งที่ไม่ยอมกบตัวนั้นแหละลูกพี่ใหญ่ของบ้านแต่ถ้าเกิดเลี้ยงตัวเดียวและเขาไม่กบอันนั้นน่ะคือเขาไม่คิดว่าเราเป็นจ่าฝูงเขาคิดว่าเราน่ะเป็นลูกกระจอกอ่ะ
ตอนนี้วนบ้านใครดื้อสุดคะพี่เส้าตอบเม้น
วนบ้านใครก็ไม่ดื้อหรอกแต่แค่เวียนหัวน่ะว่าแต่จะวนกี่รอบแหละอ่ะหยอกหยอกแมวใช่ไหมถ้าดื้อสุดตอนเนี้ยก็ซันไช่เลยแหละตัวจี๊ด
รักพี่เส้าดูช่องนี้แล้วรู้สึกอบอุ่นจัง
อบอุ่นเพราะพี่เป็นพี่ใหญ่ใจดีหรืออบอุ่นเพราะตัวอบอวบอ้วนๆกันทั้งนั้นเลยอะแต่ว่าก็ขอบใจมากนะครับ
แมวชอบแอบไปกินอาหารสุนัขในบ้าน พอมีวิธีแก้ไหมครับ เก็บไว้ในกระปุกแล้วไว้ที่สูงน้องแมวก็เอาลงมาได้
อ้าวเฮ้ยจริงๆแมวกับหมาก็ไม่ควรกินอาหารร่วมกันน่ะนะเพราะสารอาหารมันต่างกันแต่ความสามารถในการพยายามกินขนาดนี้พี่ว่ามีวิธีเดียวเอาใส่ตู้ที่เปิดยากหรือล็อกได้แล้วเอาออกมาให้น้องหมาเป็นเวลาเอา
เวลาพี่เส้าหงุดหงิดพี่เส้าชอบทำอะไรคะปอลอตอบด้วยค่ะ
ควรตะกล้องเล่น
อากาศหนาวมากค่ะต้องใส่เสื้อให้แมวไหม แต่ดูแมวจะไม่สะดวกในการเลียขน ตอบแทนได้ค่ะ
ไม่ต้องใส่เสื้อผ้าให้แมวหรอกนะมันไม่สะดวกสบายไม่เข้ากับไลฟ์สไตล์แมวอ่ะอึดอัดเกะกะเปล่าๆน้องจัดที่นอนนุ่มๆอุ่นๆไว้ให้เขามาซุกเวลาที่รู้สึกหนาวก็พอแล้วแหละ
พี่เส้าปกติชอบไปเล่นกับแมวคนอื่นทุกเช้าผ่านกระจกใสก่อนไปทำงานแต่ว่าวันหนึ่งตื่นสายไม่ได้ไปหาน้อง น้องจะโกรธไหมเห็นน้องมองตามสุดสายตาเลย
เขาก็คงเหงาและอาจจะหวังว่าวันถัดไปน้องคงจะแวะมาละมั้งแต่ไม่โกรธหรอกแมวเข้าใจอะไรง่ายๆอยู่แล้วอย่าซีเรียส
หนูสงสัยค่ะทำไมเวลาพาแมวไปทำหมัน แมวอีกตัวถึงได้ขู่ตัวที่ไปทำหมันคะ ทั้งที่ก่อนหน้านี้น้องๆสนิทกันมาก เหมือนกรณีน้องซันไช่กับหยงชุน และออสการ์หนานี้แมวพี่ซอย
อันเนี้ยที่บ้านพี่เพิ่งเจอเลยเจ้าหยงกับซันไช่ถ้าใครได้ดูคลิปก็คงรู้ว่าหยงน่ะขู่น้องอยู่หลายวันน่าจะเพราะน้องแมวตัวที่ไปทำหมันมาเขาใช้เวลาอยู่ในโรงพยาบาลนานหลายชั่วโมงหรือเป็นวันกลิ่นสัตว์ตัวอื่นตลบอบอวนแถมยังมีกลิ่นยากลิ่นสารเคมีกลิ่นสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยอาจจะต้องให้เวลาเขาสัก สามสี่ วันก็น่าจะดีขึ้นแล้วแหละกลิ่นจะเริ่มจางแต่ได้ยินมาว่าบางบ้านก็เป็นอาทิตย์เลยนะพี่ขอเอาใจช่วยอ่าก็หมดแล้วนะครับคำถามสำหรับวันนี้ส่วนใครนะครับมีคำถามที่โดนๆเด็ดๆก็อย่าลืมพิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยที่ใต้คลิปนี้และอย่าลืมพิมพ์แฮชแท็กคำว่าพี่เส้าตอบเมนด้วยล่ะแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ